ขอเสียงดังๆกับนางสงกรานต์ ICONSIAM 2567 ของเราครับคุณเบลล่ารานี
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวยงามนะครับเหมาะกับชุดไทยที่สุดแล้วผมว่าคุณเบลล่าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราขออนุญาตได้คุยกับคุณเบลล่ากันสักครู่หนึ่งนะครับ
โอ้โหวันนี้
นางสงกรานต์ ICONSIAM ปี 2567 เอ้าส่งเสียงดังๆให้หน่อยครั
ปรบมือต้อนรับคุณเบลล่าค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณเบลล่านะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีทุกคนค่ะ
โอ้โห เจิดจ้าเสียเหลือเกิน
ออร่านางสงกรานต์
สวยแบบ เหมือนนางฟ้านางสวรรค์จริง
ใช่ค่ะ อะไรนะคะ
ๆอะไรนะพูดดังๆได้ครับพูดดังๆได้
อะไรนะ
อย่างนี้เขาเรียกสวยแบบตะโกนใช่ไหม
สวย สวยที่สุด
ไหนใครมารอนางสงกรานต์คนนี้บ้างคะ
ไม่แน่ใจว่
ขอบคุณค่ะ
าคนที่มารอนางสงกรานต์ของเราวันนี้นี่คือได้ไปสาดน้ำกันที่ ICONSIAM บ้างหรือยังครับ
ไปมาแล้ว
สาดแล้วแห้งแล้วแฟนคลับเบลเขาเต็มที่ค่ะเขาร่วมด้วยทุกกิจกรรมค่ะ
อ๋ อ นี่สาดจนแห้งแล้วเลยมารอคุณเบลล่าที่นี่อ่ะอย่างแรกเลยครับที่จะขออนุญาตพูดคุยกันคือผมอยากจะถามจริงๆว่าคุณเบลล่าเคยแบบได้แต่งกายเป็นนางสงกรานต์แบบนี้มาก่อนไหมครับ
คือความจริงแล้วก็เคยค่ะ แต่ว่าไม่ได้แต่งนานมากแล้ว
โอ
แล้วก็คิดถึงมากๆค่ะ
้
แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มาร่วมกับงานสงกรานต์ที่ ICONSIAM ด้วยค่ะ
ครับผมวันนี้พอคุณเบลล่าได้แต่งกายเป็นนางมโหธรเทวีนางสงกรานต์ประจำปีนี้ของ ICONSIAM แล้ววันนี้คือรังสรรค์ความงามขึ้นมาด้วยเครื่องประดับเครื่องทองโบราณทั้งหมดเลยความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงช่วยแบบเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆอะค่ะ คือพอแต่งชุดออกมาอะไรเสร็จปุ๊บแล้วแบบได้ส่องกระจกรู้สึกแบบโอ้ภูมิใจจังเลยที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของ
อืม
ประเพณีนี้ แล้วก็ที่สำคัญงานสงกรานต์เนี่ยเขาเป็นประเพณีที่เป็นระดับยูเนสโกระดับโลกแล้วด้วยค่ะก็เป็น
ครับ
ค่ะ
ที่น่าภูมิใจมากๆเลยค่ะ
อ่ารู้สึกดีใจ
นี่แล้ววันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นคนที่เหมาะกับชุดไทยจริงๆนะ
ค่ะ ใส่ชุดไทยแล้วสวยมากนะคะ
ใช่ไหม
สวยไหมคะ
สวยไหม
สวย โอ้โห อะไรนะ สวยที่สุด
อ๋อ
อ่ะ
บ้านนี้เขาน่ารักจังเลยนะแต่ละคนน่ารักมาก
แฟนคลับเหนียวแน่นมาก
เออ
อ่ะแล้วอย่างปีนี้ค่ะคุณเบลล่าปีนี้สงกรานต์มีแผนหรือว่ามี plan อยากจะไปไหนหรือทำอะไรไหมคะ
พอเล่าให้ฟังสักหน่อยได้ไหมปีนี้สงกรานต์ทำอะไรดีครับ
ก็ อืม
ค่ะความจริงก็คือเคลียร์คิวนะคะเพื่องานวันนี้ค่ะ
โอ้
โอ้
ใช่ คือดีใจมากๆเลยได้มาเป็นนางสงกรานต์ที่ตรงกับวันสงกรานต์วันที่
ดีใจ
13 ด้วยค่ะแล้วก็เห็นทุกๆคนแบบอยู่ในบรรยากาศที่สนุกสนานสดใสกันอย่างเงี้ยเราก็
ครับ
อืม
คืออยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งอยากจะมาแบบมีความรู้สึกร่วมด้วยค่ะ
วันนี้เนี่ยเรียกว่าวันมหาสงกรานต์เลย
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะอันนี้ไม่รู้ว่าจะเรียกเป็นมหานางสงกรานต์ด้วยได้ไหมเพราะมาตรงวันที่สุดเลย
ค่ะ
<laughs> อีกหนึ่งอย่างคุณเบลล่าฮะถ้าสงกรานต์ปีนี้เขาคึกคักกันมากถ้าให้คุณเบลล่าชวนอาจจะเป็นครอบครัวเราหรือนี่แฟนคลับเราก็ได้
ค่ะ แฟนคลับอืม
ไปเที่ยวงานสงกรานต์ให้คุณเบลล่าชวนอยากชวนไปที่ไหนดี
อ้าวเรามาที่ไหนแล้วคะตอนนี้เราก็ต้องชวนทุกคนมาที่นี่ค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะก็เป็นบรรยากาศที่ หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ทำก็คือเล่นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาแปลว่ามันน่าจะเป็นบรรยากาศที่แบบมันสอดคล้องกันน่ะอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบอยู่ริมน้ำอากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ด้วยเย็นๆนะคะก็ยังไงก็เชิญมากันได้ยังมีอีกหลายวันนะคะ
จะมีที่ไหนที่แบบสาดน้ำกันชื่นใจและบรรยากาศโรแมนติกขนาดนี้อีก
อ่า อืม
ค่ะ
ต้อง ICONSIAM นะ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้คุณเบลล่าช่วยฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะก็ ตอนนี้มีละครพรหมลิขิตนะคะที่กลับมา on air อีกครั้งนะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะทุ่มหนึ่งทางช่อง3ค่ะแล้วก็ ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยเพิ่งไป fitting ละครเรื่องใหม่มานะคะก็ จะใกล้เปิดกล้องแล้วค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกับเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงค่ะ
อ๋อยังเป็นแบบพีเรียดอยู่
โอ้ ใช่
ต้องทางนี้เลย
เจ้าคุณพี่ <laughs>
เอาเจ้าเอาเจ้า <laughs> เอาฝากติดตามนะครับผลงานของคุณเบลล่าด้วยนะครับผมเดี๋ยวช่วงเวลานี้ผมขออนุญาตได้เชิญคุณเบลล่าแล้วก็เหล่านักแสดงของเรารวมถึงท่านผู้บริหารจาก
ค่ะ
ICONSIAM ได้เก็บภาพที่ระลึกกันสักเล็กน้อยก่อนนะครับสำหรับนางสงกรานต์ ICONSIAM ประจำปี 2567 ของเราขอเสียงดังๆให้กับคุณเบลล่าอีกสักครั้งนะครับ
เสียงปรบมือด้วยค่ะ Miss สงกรานต์ 2024
งามจริงๆงามหยดย้อยนะฮะ
สวยที่สุดใช่ไหมคะสวยที่สุดใช่ไหมคะ
ผมว่า ถ้าชุดไทยก็ต้องเขาจริงๆต้องคุณเบลล่าจริงๆฮะแม่
ใช่ค่ะ ระหว่างนี้เรียนเชิญนะคะนักแสดงทุกๆท่านค่ะร่วมถ่ายภาพนะคะกับนางสงกรานต์ประจำปี 2567 ค่ะ
วันนี้นะครับเรียกว่าได้รับชมกันอย่างเต็มอิ่มครับสำหรับริ้วขบวนแห่นางสงกรานต์ของเรา มีการ7วันติดกันเลยนะครับจาก
ค่ะ
นางเอกชั้นนำนะครับของประเทศไทยของเรา และในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารจาก ICONSIAM นะครับร่วมถ่ายภาพร่วมกับนางสงกรานต์ของเราคุณเบลล่าครับขอเรียนเชิญคุณสุมาวัฒนธรรมไทยของเราแล้วก็รังสรรค์งานดีๆกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับให้เราได้มารับชมความสวยงามกันอย่างเต็มที่ในทุกๆวันด้วย
เรียกว่าวันนี้เป็นวันมหาสงกรานต์นะคะ วันสงกรานต์ของประเทศไทยค่ะ วันนี้จัดเต็มกับนางสงกรานต์ที่สวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ
แล้วก็ทุกคนถ้ามีโอกาสนะครับอย่าลืมเดินเข้าไปใน ICONSIAM ไปร่วมสรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลกันไม่ว่าจะเป็นองค์พระพุทธสิหิงค์นะครับหรือว่าจะเป็นพระพุทธรูป5สมัยแล้วก็ยังมีกิจกรรมต่างๆมากมายในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ครับให้ได้ร่วมมีความสุขสาดความสุขกันในวันมหาสงกรานต์วันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ นอกจากการสรงน้ำแล้วก็สามารถมาเล่นน้ำที่โซน Water Splash ได้ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนักแสดงทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับริ้วขบวนของเราส่วนท่านผู้บริหารและคุณเบลล่าขออนุญาตเรียนเชิญอยู่ประจำด้านบนเวทีสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ
ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
วันนี้ก็แม่แต่งกายขยับรัชสมัยขึ้นมาเรื่อยๆเริ่มมีความสากลมากขึ้น
อืม ใช่แล้ว
ถ้ามาเจอกับเราตั้งแต่วันที่10นี่ก็คือ
<chuckles>
เรียกว่าเป็นโบราณมาเลย
300 ปีที่แล้ว
ต้นรัตนโกสินทร์มาเลยตอนนี้เราขยับมาอยู่ช่วงกลางๆแล้ว
ค่ะ อืม
Middle Age
เพราะว่าดูจากการแต่งกายดูเหมือนเอาวัฒนธรรมของต่างชาติเข้ามาผสมผสานด้วยนะคะ
ถูกต้องถูกต้องถ้าพูดกันง่ายๆคือช่วงตั้งแต่รัชกาลที่5รัชกาลที่6ขึ้นไปเนี่ยเราเริ่มติดต่อกับชาวต่างชาติมากขึ้นเริ่มมีสูทเริ่มมีชุดสวยๆใส่กันก็มา mix and match กัน
ค่ะ ต่างชาติ นี่ค่ะ มงกุฎขนนกของดิฉันก็เริ่มทันสมัยขึ้นนะ
แบบนี้เนี่ยต้องมาดูกันทุกวันนะเพราะว่าทุกวันไม่ซ้ำกัน
<chuckles> ใช่แล้วค่ะ แล้วก็รวมถึงการแสดงด้านบนเวทีแห่งนี้นะคะ ที่เราจะขยับรัชสมัยรัชกาลให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ในแต่ละภาคแตกต่างกันไปด้วยนะคะ
วันนี้นี่เรียกว่าเป็นการมาร่วมสาดน้ำกันอย่างคุ้มค่าจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นความชุ่มฉ่ำนะครับหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่เราได้รับความร่วมมือนะครับจากทั้งหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชนจัดได้อย่างยิ่งใหญ่จริงๆในปีนี้ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือดังให้กับท่านผู้บริหารจาก ICONSIAM และคุณเบลล่าราณีด้วยครั บ
Transformation สงกรานต์ 2024 ICONSIAMSongkran Celebration
ขอบพระคุณนางสงกรานต์นะครับ ICONSIAM ประจำปี 2567 ของเราคุณเบลล่าราณีขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ และขอเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอ้โห
บอกแล้วเห็นไหม
ค่ะ
ลอยมาเลย
ลอย <chuckles> เหมือนมีนางสงกรานต์ลอยอยู่บนด้านบนเวทีนะคะ
สวยจนเหมือนแบบเดินแล้วลอยไปเลยอ่ะเหมือนนางฟ้าอย่างนี้เลย
ยิ้มหวาน
โยไหมคะ
ว่านางสงกรานต์ปีนี้ไหม นางสงกรานต์ปี นางสงกรานต์
สงกรานต์2567โอเคใครพูดพี่แปลว่านางสงกรานต์2567เดี๋ยวติ่งนับนะ
ให้พี่เบลพูดคนเดียวไหมไม่ได้
ใช้เสียงไม่ได้
พี่เบลพูดคนเดียวได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
ไม่ดังอยู่แล้ว
พูดเบาๆเบาๆ หนึ่ง สอง สาม
เว้นที่ให้ติดเลยนะเดี๋ยวเผื่อน้องจะขยับ
มีใครฝากอะไรอีกไหมคะขอบคุณค่ะ